ทำไมเขาต้องเผาเนาะ
ถ้าไม่เผาก็ไม่ได้
ถ่ายยากบอก
เออ
เมื่อเช้าตื่นมา ดูหมอกมันเยอะนะ มันหมอกหรือมันควัน
หมอ
หมอกเหรอ โอ้เขาขุดลอกคลองอีกแล้ว นู่นนะคะ FC นะคะโอ้ถมดินโอ้ที่ดินใครนี่ ใหญ่มากเลยอ่ะยาวมากเลย โอ้ นี่นะคะก็ ยามเย็นนะคะ FC นะคะก็สวัสดีนะคะ วันนี้ยามเย็นนะคะเฟื่องก็ ไปร่วมบุญนะคะเรากำลังเดินทางไปร่วมบุญนี่นะคะเฟื่องก็ไป ถวายนะคะถวายเขาเรียกว่าถวายอะไรนะพ่อเทศมหาชาติใช่ไหม ถวายกันเทศมหาชาตินะคะนี่ก็เฟื่องก็ รับครุมาถังมานะคะวันนั้นนะคะไปวัดบ้านหนองพลวงนะคะ เฟื่องก็เลยว่า เราก็อยากทำด้วยนะคะแล้วก็วันนี้เฟื่องก็จะไปถวายข้าวเปลือกด้วยนะคะเพราะว่า ปีนี้เฟื่องได้แต่ถวายข้าวสารนะคะข้าวเปลือกยังไม่ได้ถวายนะคะก็เลยเอาข้าวเปลือกไปถวายด้วยนะคะท่านก็จะได้ทำบุญข้าวเปลือกนะคะแถวอีสานใต้นะคะก็ช่วงเดือนนี้ใช่ไหมก็เดือนนี้
ตั้งแต่ ปีใหม่
อ๋อบางทีก็ตั้งแต่ปีใหม่เลยนะคะก็จะมีการ จัดทอดผ้าป่าข้าวเปลือกนะคะ ใครที่ทำนานะคะก็ได้เอาข้าวเปลือกไปถวายวัดนะคะก็จะมีการทำพิธีเรียกขวัญข้าวเปลือกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะทางอีสานใต้ก็จะมีบุญแบบนี้แหละนะคะแต่ว่าถ้าทางอีสานโซนอีสานบนเขาเรียกว่าบุญอะไรนะ ใช่บุญพระเวทไหมไม่ใช่เนาะ
ใช่
เนาะเฟื่องก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ FC เนาะก็ไม่ทราบในเรื่องของบุญเนาะกรึมเตอร์นี่ เราเกย น้องเขาเปิดอู่อยู่ที่บ้านนะคะก็เขาขับรถกลับบ้านเขานะคะเนาะทีนี้นะคะวันนี้เฟื่องก็เลยได้ ไปร่วมบุญเทศมหาชาติด้วยนะคะยังไม่ได้เทศมหาชาตินะคะยังไม่ถึงวันนะคะแต่ว่าเราจะเอา ข้าวสารนะคะแล้วก็กระป๋องข้าวสารแล้วก็ปัจจัยนะคะเอาไปร่วมบุญนะคะไปร่วมบุญถึงแม้ว่าวันนั้นเราอาจจะไม่ได้ไปร่วมบุญกับวัดนะคะเราอาจจะมีธุระอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยเอาไปถวายท่านก่อนนะคะแล้วเฟิงก็ จะไปทำบุญร่วมสร้างองค์พระด้วยนะคะกับชาวบ้านหนองพลวงแหละนะคะเนาะเพราะว่า เราก็อยากทำบุญนะคะ ก็วันนี้ก็เลยเดินทางในยามค่ำนะคะ ในยามเย็นเนาะก็ใกล้จะค่ำแล้วแหละนะคะ FC ก็6 โมงกว่าแล้วนะคะก็เดินทางกันนะคะเส้นทางในยามเย็นนะคะ เส้นนี้ก็สามารถไปจอมพระได้นะคะ ไปจอมพระได้ ก็เราก็นั่งหอบ หุ้มกระถาง เขาเรียกอะไรนะคะกระป๋องเงินนะคะกระป๋องเงินไปด้วยนะคะ พอบ้านเฟื่องวันนี้นะคะก็ทำที่เก็บของด้วยนะคะวันนี้นะคะก็กว่าจะเสร็จนะคะ ก็เลยเรามาตอนเย็นๆนะคะเพราะว่าวันนี้อากาศก็ร้อนเหมือนกันนะคะ FC เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวพอ สักพักหนึ่งนะคะไปถึงบ้านงานก่อนนะคะเดี๋ยวเฟื่องก็จะถ่ายให้ FC ได้ชมกันอีกนะคะไปบ้านงานนะคะที่ว่าสร้างองค์พระนะคะแล้วก็เลยไปวัดด้วยเพราะว่าบ้านก็อยู่ใกล้ๆวัดนั่นแหละค่ะ ไปกันเลยนะคะโอ้ย นี่นะคะก็อยากให้ FC ได้ชมเส้นทางนะคะถ้าเส้นทางนะคะที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะอันนี้เราจะไป ระดับตำบลนะคะ FC ดูนะคะก็หลอดไฟข้างทางนะคะก็จะมีตลอดเลยนะคะ จะมีตลอดเลยเพื่อให้กับ คนที่สัญจรไปมานะคะอย่างน้อยก็ความปลอดภัยนะคะโอ้วัวตื่นอะไรเนาะ นี่นะคะเนาะ หมู่บ้านนี้ก็จะเป็นหมู่บ้าน บ้านไผ่ลวกนะคะ ตรงนี้เขาจะขายข้าวหมากเป็นประจำนะคะ ขึ้นชื่อเลยนะคะ เป็นสินค้าโอท็อปของหมู่บ้านนะคะ จะมีข้าวหมากขายนะคะ ข้าวหมากจะหวานมากนะคะ ข้าวหมากจะหวานมาก ก็ขายดีนะคะ เห็นเขาขายแบบก็หมดทุกวันนะคะ ห่อคือถุงหนึ่งนะคะ มีอยู่4ห่อนะคะ มีอยู่4ห่อถุงละ10 บาทนะคะ ก็ถือว่าไม่แพงนะคะ4ถุงละ10 บาทนะคะ แล้วก็หวานนะคะ มาวันนี้เพิ่มไม่ได้กินแน่เลยนะคะ เพราะว่าเขาเก็บร้านหมดแล้วนะคะ มาอย่างเงี้ยเฟิ่งก็จะซื้อทีละ20นะคะ ไปแช่ตู้เย็นไว้ทานนะคะ นี่นะคะเฟิ่งก็เดินทางถึงหมู่บ้านหนองพลวงแล้วนะคะ กำลังจะไปบ้าน แม่ ท่านหนึ่งนะคะ ที่ท่านสร้างองค์พระนะคะ เฟิ่งจะไปร่วมบุญกับท่านนะคะ นี่นะคะก็ น่าเชื่อนะคะ บ้านหนองพลวงนี่มี ซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่เลยนะคะ โอ้บ้านมีแต่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะ สุดยอด หลังใหญ่ๆ ไม่รู้ว่าเฟิงจำบ้านผิดหรือเปล่านะพ่อไม่แน่ใจนะ แค่อยู่ตรงไหนเนาะเดี๋ยวก่อน น่าจะอยู่บ้านสองหลังนี้ละมั้งตอนนั้นแม่การพามา ชื่ออันนี้ชื่อแม่อะไรเนาะลืมชื่อ เดี๋ยวไปอีกพ่อ
นี่ร้านเสริมสวยก็หมดแล้ว
นี่อยู่แถวนี้ ไปอีกดิ ใช่หรือเปล่า ไม่แน่ใจอ่ะ น่าจะบ้านหลังนี้หรือเปล่า นี่แหละบ้านหลังนี้แหละพ่อ
ไหนนี่นะ
จ้ะนี่บ้านหลังนี้ นี่นะคะก็ถึงวัดแล้วนะคะ รู้สึกว่าองค์พระเนี่ยจะสร้างตรงซุ้มประตูนี่แหละพ่อว่าจะเอาไว้ตรงซุ้มประตู นี่นะคะเราก็มาวัดยามเย็นนะคะ จริงๆก็จะค่ำแล้วแหละนะคะ FC โอ้อยู่ไหมเนาะ
หลายกระสอบอยู่
โอ้ได้หลายกระสอบอยู่โอ้เราก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะคะ นี่นะคะ ไปถวายกันนะคะ เดี๋ยวเราไปถวายข้าวเปลือกกันนะคะ
ถือไว้ในนอก
เราก็มาถวายข้าวเปลือกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ นี่นะคะก็พ่อบ้านถือกันเทศไปแล้วโอ้ไม่ใช่นะคะ เขาเรียก เทศมหาชาตินะ
อ๋อม้วนหมดเตรเตอร์นี่ม้วนหมดเตอร์
อ๋อตะบอกพลึงไปทางนู้นเปล่า <laughs> นี่นะคะ โอ้ย แหมก็ไม่ปังอะไร
ดำมาด้วยบ่ดำมาด้วยบ่
รับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมา เต ภะวัตวันตะราโยสุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโนจัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ดำมานี่ดำมาดำมานี่ดำ
โอ้ยมือตักแรงเนื้อเวอร์ปรึ
ดำมานี่ดำ
เลยกินยมเลย
จะอยู่มาเล่นนี่ลูกเอา
ดำดำดำ
เราก็ถวายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งข้าวเปลือกแล้วก็ปัจจัยนะคะ ข้าวนี้ก็จะเป็นชาวบ้านนะคะมาร่วมบริจาคนะคะ อันนี้เฟื่องก็เอามา ร่วมทำบุญแล้วนะคะน้องก็ถือว่าได้เยอะมากนะคะ ก็ทุกคนนะคะก็จะให้ความสำคัญนะคะ ก็ทางอีสานใต้นี่ ช่วงนี้ก็จะมีการ เทศมหาชาตินะคะ แล้วก็จะทำบุญข้าวเปลือกไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่เขาประดับเต็นท์ทุกอย่างนะคะเฟื่องมาค่ำนะคะก็เลยแบบถ่ายไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะเพราะว่า หลวงพ่อท่านไม่ได้ใส่ไฟนะคะยังไม่ติดตั้งสายไฟมานะคะ นี่บรรยากาศนะคะคือวัดนี้เป็นวัดเก่าแก่นะคะ FC เนาะเป็นวัดเก่าแก่มากนะคะเฟื่องเกิดมาก็ได้ยินเลยนะคะว่าวัดบ้านหนองพลวงนะคะนี่ ท่านก็เปิดธรรมะฟังนะคะ นี่นะคะเราก็ถวายเสร็จแล้วเราก็เดินทางออกจากวัดเลยนะคะ ฟังว่าน่าจะบ้านหลังนี้แหละพ่อนี่แหละ
เปียกสี่แยกทาง
ไม่ใช่บ้านแม่คนนั้นนะที่มาวันนั้นแล้วแกนอนอ่ะบ้านหลังนี้แหละ ถ้าบ้านสี่แยกไม่ใช่วันนั้นแม่การพาฟองมาบ้านหลังนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ก็โทรปรับไม่การ
ท่านให้ รับแม่การ เดี๋ยวออกไปปากทางก่อน โอ้ทางในหมู่บ้านก็มืดนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะถ้าพูดถึงตลาดในอำเภอนะคะ FC จะขายของไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเพราะว่า ในชุมชนนะคะแต่ละตำบลนะคะเขาก็จะมีร้านค้ามีซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะแล้วก็มีเซเว่นด้วยนะคะก็ถือว่า
ตู้ธนาคาร
มีตู้ธนาคารด้วยนี่ ATM นะคะโอ้ถึงว่าแบบบ้านเรามันเงียบเวลาช่วง ค่ำหรือช่วงกลางวันนะคะ ในตัวอำเภอก็จะเงียบนะคะ เดี๋ยวเราไปบ้านแม่การก็ได้พ่อเดี๋ยวเราแวะบอกแม่การเอา
ไหน บ้านไหน
บ้านแม่การไง ว่าเรามาถวายแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
บ้านไหนล่ะ
บ้านแม่การไปอีกบ้านแม่การอยู่ข้างนอกเลยเด็ อยู่นอกหมู่บ้านไปเลยนะพ่อ โอ้ มืดอยู่นะ เห็นไหมเขาใช้โซลาร์เซลล์กัน ใช้โซลาร์เซลล์แบบ UFO แหละพ่อ ใครไปใกล้ก็จะสว่างวาบ แต่ฟังว่าสู้ที่เหมือนของบ้านเราไม่ได้นะ อันนั้นมันสว่างตลอดนะมันดีอ่ะ อันนี้พอใครอยู่ไกลมันก็ไม่สว่างอ่ะ เนี่ยบ้านแม่การ เนี่ยบ้านแม่การแถวๆนี้แหละ เดี๋ยว ดูก่อน ว่าอยู่ไหมเนี่ย นี่แหละใช่ไหมบ้านแม่การ
ก็นี่แหละ
ใช่บ้านหลังนี้ไหม
หลังนี้แหละ
โอ้ แกนอนแล้วมั้งปะแกปิดประตูแล้วอะพ่อจะเรียกไหม หรือไม่ต้องเรียก
จะโทรบอกเลยวะ
เดี๋ยวโทรบอกก็ได้ นู่น เจ้าฮ้อน เอา
เงียบกริบแต่
ไม่ได้ขายนี่ ขายแต่ว่าเงียบอะ โอ้ก็มีปั๊มด้วยนะคะ คิมสเตชันนะคะ สถานีน้ำมันคิมนะคะ เราเดินทางต่อเลยนะคะ นี่นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ FC ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย พา FC มืดค่ำๆนะคะ